สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอลำพูนนะครับวันนี้พามาดูระบบไฮบริดอินเวอร์เตอร์ขนาด สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ สามพัน วี เอ ตัวนี้ครับ พอดีมีเพื่อนสมาชิกนะครับสอบถามกันเข้ามาว่าเอาไปใช้กับเครื่องซักผ้าได้ไหมนะครับ ตอบเลยนะครับว่าใช้ได้ปกตินะครับใช้ได้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านทุกชนิดนะครับที่กำลังวัตต์ไม่เกินที่เครื่องผลิตได้นะครับตัวนี้ผลิตได้ที่ สามพัน วี เอ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับถ้าใช้ไม่เกินก็ใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มาดูครับของผมใช้ตัวนี้ สามพัน วี เอ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวแรกก็เป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับตัวนี้ซื้อมาที่ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ที่ใช้ตอนนี้ก็เป็นแบตเตอรี่รถยนต์ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ สิบสอง โวลต์ อนุกรมกันเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ หรือใครจะใช้แบตลิเธียมก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าแบตรถยนต์มีอายุการใช้งานประมาณ สอง ปีถึง สอง ปีกว่านะครับอันนี้ก็นานๆใช้ทีนะครับไม่รู้ว่าจะใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับใช้มาก็เกือบหนึ่งปีแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นที่สุดนะครับในระบบโซลาร์เซลล์ก็มีแค่สองอย่างนะครับในระบบไฮบริดก็มีเบรกเกอร์นะครับมีทั้งเบรกเกอร์ เอ ซี และก็เบรกเกอร์ ดี ซี ตัวนี้ใช้กับแบตเตอรี่นะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือชิโน timer นะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ใช้ไฟเกินนะครับตามค่าที่เราตั้งไว้กับระบบไฮบริดระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ตัวนี้นะครับรับได้ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์ผมก็จะตั้งกระแสให้มันตัดที่ สิบ แอมป์นะครับก็เอา สิบ แอมป์คูณ สองร้อยยี่สิบ นะครับก็ได้อยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับถ้าใช้ไฟเกิน สองพันสองร้อย วัตต์มันจะมีค่าหน่วงอยู่ที่ ห้า วินะครับถ้ากระชากเกิน ห้า วิ ตัวนี้ก็จะทำการตัดโดยอัตโนมัตินะครับทำหน้าที่เหมือนเบรกเกอร์แต่เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ มาดูการตั้งค่าจะตรงไปยังเมนูที่ เจ็ด นะครับ พี ศูนย์ เจ็ด เป็นการตั้งค่ากระแสนะครับเราจะให้เบรกเกอร์อัตโนมัติหรือว่าชิโน timer ตัวนี้นะครับไว้ที่ สิบ แอมป์นะครับเวลาเราใช้กระแสเกินที่ สิบ แอมป์มันก็จะตัดการทำงานนะครับโดยป้องกันไม่ให้เครื่องไฮบริดของเราเสียหายนะครับ แล้วก็ เมนูที่แปดนะครับ จะทำงานร่วมกัน แปด ก็คือระยะเวลาที่สามารถ ให้ใช้กระแสเกินได้ที่ สิบ แอมป์นะครับ อยู่ที่ ห้า วิ เวลาเราใช้เกิน สิบ แอมป์ มันจะนับถอยหลังนะครับ ห้า วินาที ถ้าเกิน ห้า วินาที ตัวนี้ก็จะทำการตัดไฟโดยอัตโนมัตินะครับ การต่อใช้งานของผมตอนนี้นะครับ ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อเข้าจุดนี้ครับ เขาจะบอกว่า พี วี in นะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์โมโนขนาด สามร้อยสี่สิบ วัตต์ จำนวน สามแผงนะครับ ขนานกันเข้ามาจุดนี้นะครับ มาดูแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้งานต่อใช้อยู่ตอนนี้นะครับ หลักการต่อก็แบบขนานนะครับ นำบวกบวกบวกมารวมกัน แล้วก็ลบลบลบมารวมกันนะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ยี่ห้อซันฟรีนะครับ ขนาด สามร้อยสี่สิบ วัตต์ วี เอ็ม พี อยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ด โวลต์ ไอ เอ็ม พี อยู่ที่ เก้าจุดแปดศูนย์ แอมป์นะครับ แล้วก็ วี โอ ซี โวลต์ลอยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ จุดนี้เป็น จุดต่อแบตเตอรี่นะครับ ก็ จาก ก้นเครื่องนะครับ ก็มาเข้าเบรกเกอร์นะครับ จากเบรกเกอร์ก็เข้าที่แบตเตอรี่ ส่วนนี้นะครับเป็น เอ ซี output นะครับ นี่นะครับ เอ ซี output เอาไปต่อใช้งานนะครับ จะมาเข้าที่ Sino Timer เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ เอาไว้ดูว่า กินกระแสเท่าไรแรงดันเท่าไรนะครับ ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ แต่เอาใส่ไว้หรูแค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรมาก ส่วนจุดนี้นะครับเป็น เอ ซี in นี่นะครับสองเส้น ส่วนสีเหลืองกับเขียวนะครับ เป็น ground นะครับ กับตัวถังนะครับ ตัวถัง นี่นะครับ ที่เป็นหัวน็อตนะครับ จุดเดียวกันนะครับ จะต่อจุดนี้ก็ได้ หรือว่าจะต่อจุดนี้ก็ได้ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อนะครับ ทำลอยๆไว้ เป็นปลั๊ก เอ ซี นะครับ นี่ ไม่ได้ใช้งาน แต่ถ้าผมต่อปลั๊ก เอ ซี จ่ายไฟเข้าเครื่องนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นจุดนี้ ผมจะลองเสียบดูนะครับ นี่นะครับ จะมีสัญลักษณ์ของการไฟฟ้านะครับ หรือว่า utility ดึงออกนะครับ ดึงออกก็จะหายไป จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ มีการใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้า charger นะครับ จาก charger ส่วนหนึ่งก็จะมาชาร์จลงแบตเตอรี่ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ จะส่งตรงมาภาคอินเวอร์เตอร์ แล้วก็ไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราในตอนนี้นะครับ ตอนนี้ขึ้นบอกว่าเป็นศูนย์วัตต์นะครับ ผมต่อใช้งานกับเครื่องซักผ้า นี่นะครับ ต่อกับเครื่องซักผ้าสองตัว ไปดูกันนะครับ ปลั๊กอยู่จุดนี้นะครับ เป็นเครื่องซักผ้าตัวนี้หนึ่งตัวผมจะลองเปิดดูนะครับ แล้วก็เครื่องซักผ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น เครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับ จากปลั๊กเส้นนี้ นี่นะครับ มาเข้าเครื่อง ขณะที่ ทำงานได้เต็มที่นะครับ จะกินไฟอยู่ที่หกร้อยวัตต์ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไฟจาก ระบบไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ของผม สองเครื่องนะครับ ตอนนี้ใช้งานพร้อมกัน มาดูนะครับ ขนาดเปิดพร้อมกัน กินไฟแค่ไม่กี่วัตต์นะครับ ลองดูนะครับ ฟังเสียงมอเตอร์ดู นะ ปั่นหยุดปั่นหยุดนะครับ ส่วนเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับ ใช้ไฟนิดเดียวนะครับ ตอนนี้กำลังทำการปั่นอยู่ ผมจะเปิดพัดลมอีกตัวนะครับ นี่ ใช้พัดลมก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงครับ อ่า ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะ ต่อไฟนี้อีกตัวหนึ่งครับ ไฟตัวนี้ กิน วัตต์ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ดูนะครับ ใช้งานร่วมกันแบบหนักๆเลยนะครับ ปึ๊บ มาแล้วนะครับ ดูกระแสของชิโนนะครับ ขึ้นไปที่หกแอมป์นะครับ หก สอง สิบสอง พันสองร้อย วัตต์ตอนนี้นะครับ เอาค่าแอมป์นะครับ มาคูณแรงดัน มาคูณโวลต์นะครับ ก็จะได้กำลังวัตต์ที่เราใช้อยู่ นี่นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เค วี เอ นะครับ ตอนนี้ดึงกระแสที่ หก แอมป์นะครับ หก สอง สิบสอง ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ดูที่มิเตอร์ดิจิตอลก็ได้นะครับ นี่นะครับ หนึ่งจุดสอง กิโลวัตต์ น่ะไฟสว่างแล้วนี่นะครับ แดดก็ไม่มีตอนนี้ แดดหุบนะครับ ที่ใช้อยู่ตอนนี้มีเครื่องซักผ้าสองตัว มีพัดลมหนึ่งตัว แล้วก็มีไฟขนาด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นี่หนึ่งตัวนะครับ เวลาแสงสว่างได้ที่มันจะกินไฟอยู่ที่ประมาณ หกร้อย วัตต์เองนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับปลั๊กไฟนะครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จนี่นะครับชาร์จแบต ตัวนี้เป็นเครื่องซักผ้าสองตัว ตัวนี้เป็นพัดลมครับ ไม่มีไฟจากการไฟฟ้านะครับ ไม่ได้เสียบนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่และแผงโซลาร์เซลล์ล้วนๆ ดูนะครับว่ามันกินกระแสเท่าไหร่ ตอนนี้มีการดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้นะครับที่ ยี่สิบ แอมป์เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า แดดไม่มีนะครับ แดดหุบ นี่นะครับ ถ้าแดดไม่มีมันจะดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้นะครับ ถ้าแดดมาเกือบจะไม่ใช้แบตเตอรี่เลยนะครับ จะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ล้วนๆ แดดเริ่มมานะครับ นี่ เมื่อแดดเริ่มมากระแสตัวนี้ก็จะลดลงนะครับ ถ้าแดดมาเต็มที่จะไม่มีการใช้แบตเลยครับ จะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ไปจ่ายให้อุปกรณ์ไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับ มาดูว่าแผงของเรามาเท่าไหร่นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ไฟจากแผงมาแค่ ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ สำหรับเครื่องนี้ใช้วิธีการต่อแบบขนานแผงนะครับ แรงดันจะน้อยแต่กระแสจะเยอะนิดนึง แดดอ่อนนะครับ เกือบจะไม่มีการชาร์จแต่อย่างใดเลย มาแล้วเริ่มมาทีละนิดละนิดนะครับ ห้า แอมป์ แปด แอมป์ สิบเอ็ด แอมป์ มาแล้วนะครับ แดดมาแล้ว แดดมาก็เริ่มชาร์จ ดูมิเตอร์ตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ไฟมาที่ สามสิบ โวลต์ ที่ สิบเจ็ด แอมป์นะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นมิเตอร์ที่วัดแผงโซลาร์เซลล์ของผมนะครับ สรุปนะครับสำหรับใครที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์แบบไฮบริดอินเวอร์เตอร์ หากจะใช้ อุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะครับ ใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ แต่ขออย่างเดียวอย่าใช้ไฟเกินที่เครื่องสามารถผลิตได้นะครับ อย่างตัวนี้บอก สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ก็อย่าใช้เกินครับ ถ้าใช้เกินก็อาจจะทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะครับ สิ่งที่ช่วยป้องกันไม่ให้เครื่องเสียหายก็จะมี ชิโนไทเมอร์ตัวนี้นะครับ จำกัดกระแสการใช้งานของเรา แล้วก็มีเบรกเกอร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอลำพูน สวัสดีครับ